เบิ่ง พามาเบิ่งความยาก มาตัดไม้เอาไว้ทำกระติบข้าวนะเบิ่ง พุ้น มันบ่แม่นง่ายๆ อันนี้ลงมาแล้ว อันนี้ก็ลงมาแล้ว ว่าคาหม่องนี้ แล้วคาหม่องหั้น เพราะมันเป็นหนามเนาะ มันเอายากแท้เด้นี่เด้ พุ้น ตอนนี้อีพ่อกำลังขึ้นไปพุ้น พุ้น กว่าสิได้แต่ละหน่วย ต้องขวากหนามขวากดงขึ้นไป เสี่ยงชีวิต อันนี้ก็ไม้ไผ่บ้านแล้วนี่ 3 ชั่วโมงแล้วล่ะอยู่นี่นะนี่ ยังบ่ได้ไปไสมาไสอยู่นี่ แค่ตัดไม้ก็เสียเวลาหมดมื้อแล้ว มันนี่ก็คาเด้สะ คาแล้วก็ต้องตัด ต้องปีน ต้องผ่าน ฝ่าหนามขึ้นไปอีก ปลายมันคาอยู่พุ้นมัน โอ้ย กว่าสิได้